สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะ นี่พาพี่น้องมาลุยงานครับ ทีมงานโชคสมานอีสานเจริญทรัพย์ครับผม เสี่ยแอด วันนี้มาแล่นร่วมครับผม ทีมงานเพิ่นกะงานหลายครับผม งานบ่พอก็เลยดึงตัวทีมงานมาครับผม นี่จอดเติมน้ำมันกันอยู่ครับผม <laughs> แม็คโครพักกินน้ำแต่ แม็คโครพักกินน้ำแต่ <laughs> แม็คโครงามๆครับผม SK 200-8 RN 12 ซีเรียล 13,000 ครับผม ตัวนี้ซีเรียลสูง นี่ก็ทีมงานเพิ่นครับผม อ๋อ รถดั้มร่วมครับ นี่ รถงามๆครับ รถเสี่ยโอ๋ เอามาแล่นร่วมนำเพิ่น งานเพิ่นหลาย ดินพันกว่ารถครับผม เสร็จงานนี้แล้วก็สิไปลุยงานเฮาต่อ นี่คันนี้เอามาจากวรรณรักษ์แทรกเตอร์นะครับ ของหา ซุปเปอร์ XM นะครับนี่ ทีมงานรถดั้ม กับบุ้งกี๋ 1 คิว นี่รถดั้มครับผม สอง สาม ทั้งหมดจักคัน แล่นนำกันอยู่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณเก้าคันครับ <laughs>
ไลฟ์สด ไลฟ์สด
อัดวิดีโอ คันมื้อนี้เก้าคันบ่
เก้าคิงเหรอ มีเก้าบ่ น่าจะเก้ากับคิง
โอ้ แม่น
10 กับบุรุษ บุรุษตัวนี้ไหม
อ๋อ
บ้านมันเพิ่นอยากได้ดินนะ นั่งขายนั่นน่ะ
ดูครับ
เออ ไปลงให้เพิ่นนะ
มีหยังอยู่ล่ะ คนละ 300
โอ้ ไปบอกกับเขาแก้รถ
มันบอกแต่ว่าหา
10 คันนะพี่น้องมื้อนี้รถดั้ม ดั้ม 10 คัน
บ้านโคกไง
บ้านกุดุกครับ บ้านกุดุก ผมไปเอาดูเนาะ บ้านสัมปทานได้บ่ล่ะ
เออ ทีมงานรถดั้มเฮา กับทีมงานโชคสมาน เจริญทรัพย์ครับผมมื้อนี้ โอ้ เดี๋ยวรถคันท้ายสวยๆ นี่ ฮะ โอ้นะ หมูม่วงมันจะแซ่บใช่ไหม <laughs> อ่ะ พี่น้อง นี่ เป็นไง นอนแสบคืนน่ะ
ออฟฟิศครับ
ฮะ นี่บ่ ครับ โอ้ บ่ได้กลับบ้านจ้ะ
บ่ครับ
โอ้ มันไกลเนาะ ว่าอยู่ เอ้า เจ้าบ่ได้กลับบ้านบ่ ก็เจ้าเสียมานอนนี่สนอก
นอนแหละ สี่คนกับไอ้คิงกับคนขับไอ้โค
โอ้ นี่เข้าบ้านแล้ว เที่ยวเข้าเที่ยวออกนี่ก็อย่าว่าเด้อ หลายมื้อก็หลายเที่ยวก็น้ำมัน
มันไกลโพดอันนี้ก็เลย เออ มันนอกความไปอีกเนาะ ซื่อสิลวดหลุมไปฮอดบ้านอีกเว้ย
ไปนอนบ้านติปูมื้อคืนน่ะ
นอนนี่ว่าซั่น
นอนนี่แหละ
เด้
เออ
นอนนี่แหละ บ้านเลย
นอนนี่กับนอนบ้านมันต่างกันหรอกวะ
แม่น นอนนี่นะมันยังสบายใจ อากาศเย็นๆ
รถมานำกันสามคันนอนเบิด คนลูกพี่ใหญ่พานอนเด้
พี่ใหญ่บ่หนีง่ายดอก
นอนพี่น้อย โอ้ นี่เนี่ย เปิดดั้มหัว กัดบ่ดีแม่นบ่
บ่เกี่ยวเด้ ผมบ่ได้เฮ็ดเด้ ร่องรอยนี่บ่มีของผมเลย
อยู่นำบอกหาหลี เจ้าของเก่ามันพุ่น
เด้
ของผมบ่ได้เป็นซี่ดอกกันอยู่ เห็นบ่ สภาพเราเลย
ของเก่าเด้
อยู่นำเจ้าของเก่า
มันน่าจะเอาขี้ตมลงไปโป๊ะนี่นะ เห็นเสมอแต่ขี้ตม
ขี้ตมแล้วก็สีดา
สีทาบ่เนี่ย
ก็สีเหลี่ยมเลยเนาะ
สีโป้อัดไปรถ
ก็ลูบๆ ขัดดีๆ แล้วก็สเปรย์ขาวใส่ก็ได้ เว้ย ว่ามันสิเหี่ยแต่ขนาดมันก็จังว่าเองสิ
มีแผงแอร์อยู่ มีแผงแอร์อยู่ก็บ่เฮ็ดแอร์
มีแอร์บ่น่ะ
มีครบ
มีแต่หลุม
มันรั่วติ แต่ว่ามันรั่วต้องมีแต่ลมซั่นน่ะ
นั่นเลย
แล้วมาทีแรกมีแอร์บ่
เดี๋ยวมันก็เย็นอยู่แล้วมาทีแรก
เคยเอาไปมา
มาฮอดผมมันก็เย็นอยู่ ยามมื้อเช้ากับยามแลง
ยามไปฮ้อนคัก
บ๊ายบายดิเว้ย ซ้ำมัน
แสดงว่าพัดลมมัน พัดลม
พัดลมเหรอ
เปลี่ยนพัดลมไหม
คันนั้นก็เป็นละ
เพราะว่าคันฮ้อนๆ แฮงๆ น่ะ พัดลมมันบ่ดูด พัดลมมันค่อย หรือว่ามันตายเลยอะ ต้องเปลี่ยนพัดลม
พัดลมเน่าแล้วนะ สองงานแล้วได้กินฝุ่นเลย
เปลี่ยนพัดลมใหม่
อันนี้อีพ่อได้นี่ นี่อีพ่อได้นี่
โอ้ย
ไปตกกันอยู่นาอันเดียว
ปากบ่ออกบ่
โอ้ ตำ
ดึงพ่อแน่ ดึงพ่อแน่ ที่ไปที่ไหนเนาะ โอ้ ดึงรถหนังเนาะ มันดึงแกเข้าเต็มๆ รถเนาะ
คือแข็งดีแท้
โอ้ คือบ่ไม้เดียวอะ เดียวได้ตา
มันคนคือแข็งดีแท้
เดียวได้นี่ ตีเราเฮ็ดเดียวได้นี่ เฮ็ดปุ๊บ ไปถอยเขาแล้วเอาไปเป็นตกหลุม
กันแท้
ขันออก ขันออกก็ตีขึ้นกันได้นี่ เฮ้ย มาหาแต่ขันออกดอก เอาอันกุญแจเลี่ยนใหญ่ๆ น่ะ
เลี่ยนติดรถ
ครับ ยกปั๊บ
เปิดให้หนึ่ง ของเอา เมานำกันเสียแล้ว
ไอ้จักรเนี่ย มันยังนำบักขี้เมารถไถอยู่ตัวนั้น
พี่น้อง
ท่านไหนบ้าง
ครบทุกค่ายได้อยู่นี่ ครบทุกค่ายครับผม ครบเบิดทุกค่าย รถอะ
ฮีโน่ อีซู มิซู
เออ ครบเบิด ครบทุกค่ายเลย
บ่มีแต่นิสสัน
เออ งั้นขาดนิสสันไหม นิสสันบ่มี
เอามิซูคันนี้ไปเลย
มิซูคันนี้
คันนั้นกลับบ้านแล้ว 240 หัวเขียวน่ะ กลับบ้านแก่น
กลับบ้านแก่น คันไหน
คันแล่นนำเฮาอยู่นำพ่อคนนี้นะ คันตาปลาดุกน่ะ โอ้ สู้
เดี๋ยวไปเขาอีกที
เออ
บ่ คันนี้หลังเดียว
นั่นล่ะ คันนั่นล่ะ
เนี่ย ครับ ยึดไปอีสาน ก็ของอันแหของเพิ่นนำ
ของเอา
เออ ของเอาแล้วก็ของเพิ่นทั้งหมดละ
กับรถกับสายแรงเขาครับผม คันนี้แรงอีหลีคันนี้ จวด
เข้าไปหาเจ้าของ
พัดลมมันหมุนมาสั่นพัดลมน่ะ
หมุนครับ
มาพัดลมแอร์ไหม แม่นบ่
บ่ฮ้อน บ่ฮ้อนก็บ่ได้มาอ้างนี่นี่
มันน้ำยาเบิดหรือสั่น ถ้าน้ำยาเบิดคอมบ่เฮ็ดงานเด้ มันหัวนะ ว่ายังไง คือน้ำยาเบิดคอม คอมจังได๋ก็บ่เฮ็ดงาน เบิ่งโซก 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 โซก น็อตกะหลุด ลูกยางบ่เห็นเลยตอนนั้น โซกเจ้าอะ โซกหน้า
เห็น เห็น เห็นไฟนี่ เห็นบ่ เห็นแล้ว
มันใส่งาน
มันใส่ไว้มันก็บ่เด้ง
โอ้ย โอ้ย มันเซาเด้งแล้วซั่นน่ะ
ตายแล้ว
เอาพี่น้อง เบิ่งภาพบรรยากาศรถดั้มหลายๆ กับรถแมคโครโกบี 200-8 YN12 นะพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องเบิ่งคร่าวๆ ครับผมกับทีมงาน โชคสมานเจริญทรัพย์ โชคสมานอีสานเจริญทรัพย์ ชื่อทีมงานเพิ่นครับผม ทีมงานเสี่ยแอด บ้านแก่ครับผม เอา นี่พี่น้อง กับพื้นที่บ่อดิน กับทีมงานรถดั้ม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม สิพาพี่น้องมารับชมใหม่ สวัสดีครับ